มาเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค ได้ยินเสียงปอชัดเจนไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้ยินเสียงปอชัดเจนไหมเอ่ย แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ได้ยินเสียงปอชัดเจนบอ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ เดี๋ยว
ขายคันนี้เปล่า
ขออนุญาตกดแชร์ก่อนใจเย็นๆนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้ปอจะพาไปชมรถสวยๆ ออกง่ายๆ แถมฟรีดาวน์นะคะ ที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนอยากดูแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งพิกัดเต็นท์ก่อนนะคะว่าเต็นท์ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ มาไม่ยากเลยเส้นเส้น <laughs> เต็นท์อยู่
ขอจัดรถคอกด้วยครับ
ติด
ขอจัดรถคอกด้วยครับจัดไปค่ะ
ขอจัดรถคอกด้วยครับ โอเคได้จ้าอ่ะเดี๋ยวจัดให้ก่อนเลยนะจ๊ะ
อยากได้ข้อสูงข้อเตี้ยข้อต่ำ
คอกสูง คอกเตี้ย คอกต่ำ อยากได้คอกแบบไหนอะแจ้งเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ กดแชร์ให้ปอหรือยังเอ่ย อยากดูรถคอกกดแชร์ให้ปอหรือยังเอ่ย ขอคนดูก่อนนะ ขอคนดูก่อนนะ
ไม่เปลี่ยน อะไรเลย
คนละหนึ่งใช้ คนละหนึ่งใช้ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ยังดีนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรถคอกก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณพี่จะบอกพูดอะไรตั้งนานนะคะป้าเดี๋ยวไปดูรถคอกกันก่อนนะคะ รถคอกอยู่ด้านหน้า
ตอนนี้อาจจะตกใจอยู่ก่อน
รถคอกเราจะอยู่ด้านหน้านะคะ เต็นท์รถก็มีรถให้ลูกค้าเนี่ยเลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ กระบะตอนเดียวกระบะมีตู้กระบะมีคอกนะคะ แคปเนาะ รถแคปสี่ประตูรถ เอส ยู วี นะคะ แล้วก็รถตู้เนี่ยคือเรามีครบจบ หลายรุ่นเลยนะจ๊ะ <coughs> สวัสดีค่ะเซลปอ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยแล้วกันนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปไปดูพาไปดูรถคอกก่อนนะคะ ลูกค้าหารถแบบไหนอยู่อยากได้รถแบบไหนนะคะสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันนะลูกค้าจ๋าเต็นท์เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าสมมติว่าพรุ่งนี้ลูกค้าหยุดงานไม่ได้ไปไหนนะคะสามารถแวะเข้ามาชมรถที่เต็นท์ก่อนได้เลยนะคะนี่เลยนะคะรถคอกพี่จ๋ายังอยู่ไหมเอ่ย พี่สุ
ครับเซลปอ
สวัสดีครับพี่สุภักดิ์ยังอยู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุรพันธ์เนาะอ่ะสวัสดีจ้า
เสียงดัง
อ่ะ ได้ยินเสียงปอระวังรถด้วยตะกอน <laughs> ได้ยินเสียงปอชัดเจนนะปอจะพูดเสียงดังหน่อยนะพอดีว่าใจเย็นๆตะกอน <laughs> มาสักใกล้เชียว พอดีว่าทางหน้าเต็นท์มีการทำทางนิดนึงนะคะมันอาจจะเสียงดังรบกวนนะคะแต่ว่าปอจะพยายามพูดดังๆนะคะได้ยินเสียงปอดังชัดเจนเนาะ นี่เลยนะคะสำหรับรถคอกคอกสูงประมาณนี้พอไหมพี่จ๋า คอกสูงประมาณนี้พอไหมพี่จ๋าหรือพี่อยากจะได้สูงกว่านี้จัดให้ได้นะคะ
ล็อกนะคะ
ตัวนี้เป็น TOYOTA VIGO นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ สวยมากนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัวนี้ได้แม็ก ได้คอก นะคะคือพร้อมซิ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ ยังมีด้านหน้าอีกลูกค้าจ๋าตัวนี้
ข้างหน้าติดแคปล่าของมอนซ่า
ติดแคปล่าของมอนซ่ามาให้พร้อมนะคะแต่งซิ่งมาให้พร้อมมีกล้องหน้ามาให้อีกต่างหากนะคะมียาพารามาให้สองเม็ดสามเม็ดเอาไม่ใช่ <laughs> ซิฟฟี่นะคะ
คันนี้คือแบบใครชอบคอกซิ่งคือคันนี้ซิ่งจริงๆนะ
อ่ะใครชอบคอกซิ่งนะคะแบบสับโดดสับโดดอะไรแบบอย่างเงี้ยลูกค้าคือสับโดดสับโดดเวลาเราไปใช้ขนของหรืออะไรเงี้ยมันบรรทุกหนักซึ่งมันจะต้องใช้กำลังมากนะคะ
ซับก่อน ก่อน เออ ขึ้นเนินขึ้นเนิน
แนะนำคันนี้ขึ้นเนินขึ้นเนิน
ขับพูดขึ้นไปถึงเนินสุดท้ายเลย
<laughs> สับโบนขึ้นแต่ไม่น่าแหงนใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะเรียกได้ว่าคันนี้ตอบโจทย์ทุกอาชีพเลยนะคะยิ่งถ้าลูกค้า
สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อยคนดู
สวัสดี หนึ่งพันเก้าร้อย คนดูนะจ๊ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแชร์ไปเยอะๆเลยแชร์ลงกลุ่มได้ยิ่งดีเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อีกฟอร์
สวัสดีค่ะคุณบิ๊กปอมอร์นิ่งจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าจ๋าตื่นกันแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะแวะเข้ามาชมรถที่เต็นท์ เอส ซี ก่อนได้เลยนะคะลองเข้ามาดูรถลองเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ อ่าอยากดูรถรุ่นไหนนะสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะอ่าลืมบอกราคาไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะค่างวดจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ไปเอ้ยไม่ใช่ เจ็ดพัน ห้าพัน ไปปลายอืมค่างวดคันนี้นะคะอยู่เพียง ห้าพัน ปลายปลายเท่านั้นเองนะคะลูกค้า
ปลายอะไรอ่ะ
ปลายปลาย สองพัน ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ประมาณนี้นะคะ
มองอะไรก่อน
มองนกมองนก
มองอะไรบ้างโมบิลิโออ่ะ ไม่ได้ออกไม่ได้ออกกล้องนานแล้ว
ช่วยเมียซักผ้าแป๊บครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ได้เลยค่ะคุณบิ๊กปอเนาะเอ่อซักผ้าให้เมียเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมรถที่เต็นท์นะจ๊ะ
อะไรเขาบอกว่าช่วยมีซักผ้าหน่อย
อ่า มารถมีคอกไปแล้วหารถครอบครัวกันบ้างนะคะรถครอบครัวขนาดย่อมนะคะสีขาวๆคันนี้เลยนะคะปออยากแนะนำมากกับเจ้า Honda Mobilio นะคะ Honda Mobilio นะคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ ที่ราคาไม่แรงปีใหม่รถสวยนะคะแนะนำคันนี้เลย คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ เต็นท์อยู่แถวไหนครับเต็นท์อยู่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะออยู่ติดถนนหลักเลยเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีฉะเชิงเทรานะคะ
เข้ามาติดต่อหาปอได้เลย
ถ้าเกิดพี่เข้ามานะคุณพี่ตอสมิงเนาะถ้าเกิดคุณพี่ตอสมิงเข้ามานะคะสามารถติดต่อหาปอได้เลยนะคะหรือจะโทรหาปอก่อนก็ได้นะคะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่ สี่ แปด เจ็ด นะคะ
ถามคุณพี่เขาอยู่ที่ไหน
อ่า พี่ตอสมิงอยู่แถวไหนเอ่ย พี่ตอสมิงอยู่แถวไหนจ๊ะ อ่ะ พูดถึงเจ้า Honda Mobilio คันนี้ดีกว่านะคะ คันนี้ อ่ะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว S นั่นเองนะคะตัวนี้ภายในจะเป็นเบาะหนัง
อยู่หนองจอก
สีดำอยู่หนองจอกหนองจอกไม่ไกลเลยนะไม่ไกลเลยพี่จ๋าแวะเข้ามาชมรถก่อนได้นะคะ
สะดวกมาดูวันนี้มา
พี่จะเข้ามาดูวันนี้เลยไหม พี่ตอสมิงจะเข้ามาดูวันนี้เลยไหมคะหรือถ้าไม่สะดวกก็พรุ่งนี้ก็เข้ามาได้นะถ้าพรุ่งนี้หยุดงานนะคะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะเต็นท์เปิดแปดโมงถึงห้าโมงครึ่งเลยนะจ๊ะ อ่ะกับเจ้า Honda Mobilio คันนี้นะคะภายในเนี่ยสวยมากทรงเบาะตรงคนขับ ทรงหน้านะจะออกเป็นทรงสปอร์ตนะคะรองรับสรีระได้ดีเลยแล้วก็เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงด้วยนะคะสำหรับคันนี้ภายในเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะสินสอดน้องเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะสินสอดน้องเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
เท่าไหร่นะ
ส องหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ตากล้อง
ไม่ค่อยได้ยินอยู่ไกล
ตากล้องตากล้องแบบว่าทำให้เราตกใจนะอ่ะให้ดูป้ายราคากันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวจะหาว่าปอขี้โม้นะคะ
พี่โม
ขี้โม้นะคะนี่เลยนะคะสินสอดน้องอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะราคาเต็มของน้องอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะอ่ะ ค่างวดค่างวดค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะถ้าเกิดลูกค้าชอบอยากได้รถครอบครัวนะคะที่ราคาไม่แรงนะคะและรับประกันได้เลยว่ารถถูกรถดีการันตีทุกคันแน่นอนไม่มีชนหนักไม่ใช่รถซากแต่อย่างใดนะจ๊ะรับประกันได้เลยเครื่องเกียร์กล่องนะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะสามารถ capture แคปรูปได้เลยนะคะและเราไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตัว Mobilio นะคะเราก็มี
อเวนซ่า
ตัว Avanza นะจ๊ะ
อันเดอร์
มี Avanza นะตัวนั้นจะเป็นสีดำนะคะไม่รู้ว่าน้องอยู่ม่องไหนก็ <laughs> อ่ะถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนี่ยให้ลูกค้าได้เลือกเลยนี่ก็มีแบบเออัดยัดเยียด <laughs> มา
ซิลฟี่ก็มี
รุ่นต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้เลย Nissan Sylphy
ถ่ายรูปเหรอ รถถ่ายรูปเหรอ
Sylphy รถถ่ายรูป Sylphy นะคะลูกค้าถามหากันเยอะอ่าเป็นรถที่แบบเขาเรียกเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วก็ตัวเนี้ยลูกค้าถามหากันเยอะมากตอนนี้น้องมาแล้วนะคะโอ้โหภายในคือเรียบหรูดูแพงนะคะสมกับชื่อของเขาเลยนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เครื่องเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวนี้เป็นตัว V นั่นเองนะคะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ดูภายในคือสวยมากๆนะคะคันนี้ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะลูกค้าจ๋า ใครชอบ รถเก๋งที่เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมา อาชอบแบรนด์นิสสันชอบแบรนด์ซิลฟรีชอบตัวซิลฟรีนะคะสามารถทักเข้ามาอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะน้องราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะถือว่าถูกมากเลยนะคะกับรถปี สองพันสิบสี่ นิสสันซิลฟี่คันนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนชอบนะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะลูกค้าจ๋าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์เลยนะคะไม่ยุ่งยากออกกับออก <laughs> ออกรถกับปอนะไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพียงลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นะคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
จะช่วยแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
หาครกหวีมานะ
<laughs> อะไรนะ
พกหวี
พกให้ลูกค้าพกหวีมา
จะไม่ยุ่ง
จะไม่ยุ่ง
ใช่
เออได้ได้ใช่ไหม
กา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 
<laughs> กากากา
แทนแทน
มีเสียงเอฟเฟกต์ไว้ให้ไหมกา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 
เดี๋ยวเรามา
อ่ะ
เอาคันอีกคันนึงดีกว่าคันนี้บอกเลยว่าแม็กใหม่ยางใหม่
อ่ะอีกคันหนึ่งเลยนะคะ
คันนี้
นำเสนอเลยนะคะไวแซดไวแซด
เอาขวัญใจวัยรุ่นบ้าง
ขวัญใจวัยรุ่นทรงทรงเสียทรงซ้อทรงอะไรก็แล้วแต่จัดมาเลยนะคะนี่เลยนี่เลยขวัญใจเลยนะคะ เอ่อ Isuzu Dmax All New นะคะตัวนี้คือแบบว่าจัดทรงแต่งหล่อให้พร้อม
ทรงไหนก็ได้นะแต่ถ้า
ทรง A ได้ไหม
ทรงดีขนาดนี้แล้วเขาไม่รักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูภายในกันก่อนนะคะสำหรับเจ้า Isuzu All New คันนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้นะคะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะลูกค้าจ๋า ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าคอนโซลด้านในจะเป็นสีดำนะดูแลรักษาคือง่ายตัวนี้เป็นเกียร์ออเอ้ยไม่ใช่ออโต้ เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบว่าทรง D-Max All New นะคะหรือทรงแบบลูกค้าบางท่านบอกทรงหัวกระสุน อ่าทรงหัวกระสุนนะคะนี่เลย
ตรงนี้ ตรงดีขนาดนี้ถ้าเขาไม่รักก็แล้วแต่เขาเนาะ
ทรงดีขนาดนี้ไม่รักก็แล้วแต่นะ <laughs> นี่เลยนะคะใครชอบนะใส่แม็กจัดแม็กมาให้พร้อมนะคะโอ้โหคือออกไปนี่ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยลูกค้าจ๋าพร้อมแต่งพร้อมซิ่งพร้อมแซดเลยนะคะตรงนี้เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้ด้วยนะคะรับประกันว่าไม่ใช่ว่าออกไปแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่
อยากให้เห็นทะเบียนมาก
โอ้โหทะเบียนสวยด้วยนะ
สวยมาก
ทะเบียนคือลูกค้าได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะอยากจะไปซื้อหวยงวดถัดไปก็ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ได้เลยก่อนออกนะคะปอมีการล้างสปาขัดสีให้ก่อนออกนะคะรับรองว่าเรียบกิ๊บ ตัวนี้ติดฟิล์มใหม่ไฮคู
เออ
ติด
อันนี้โลโก้แดงด้วย
ติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยตัวนี้อ๋อด้านหน้าจะเป็นโลโก้สีแดงด้วยนะคะเรียกว่าเรียกได้ว่าจัดทรงแบบหล่อๆเลยนะคะโลโก้แดงๆนะคะอ่ะมาดูราคาน้องเลยดีกว่านะคะคันนี้เป็นรถปี
ตอกย้ำความหล่อเข้าไปเลย
สองพันสิบแปด โอ้โห
ปีใหม่
ปีใหม่มากนะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะคะราคาน้องอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสินสอดน้องขอนิดนึงเนาะน้องมีสินสอดหน่อยนะจ๊ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเอง
เพราะว่าเลี้ยงดูปูเสื่อมาดีขนาดนี้จะไม่มีสินสอดได้อย่างไร
นะคะ อ่าเรา ประคบประงมดูแลทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะคะเราใช้แปรงสีฟันในการขัดทุกซอกนะอ่ะคือ <laughs> แต่ก็ใจเย็น อ่ะนี่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนชอบนะคะ และอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากรู้ข้อมูลน้องเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อหาปอนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่ สี่ แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็เต็นท์รถ เอส ซี นะคะ ไม่ได้มีแค่รถที่ปอนำเสนอไปนะคะ ยังมีอีกหลายรุ่นเลยลูกค้าจ๋าดูสิ คือหน้าเต็นท์ยังมีอีกหลายรุ่นเลยนะคะ คอยให้ลูกค้าเนี่ยมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ชอบรุ่นไหนหาแบบไหนอยู่นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลย เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับเต็นท์รถ เอส ซี ยูสคาร์ นะคะ วันนี้อยากดูรถรุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามานะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์หรือโทรเข้ามาหาปอได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่ สี่ แปด เจ็ดนะคะ
หรือถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่าเข้ามาแล้วใช่เต็นท์เราหรือเปล่าก็จะเห็นโลโก้แดงๆแบบนี้เลย
อ่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาแล้ว เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ เต็นท์เต็นท์ เอส ซี หรือเปล่านะคะ นี่เลยลูกค้าโลโก้แดงๆนะ เอส ซี ยูสคาร์
มีทั่วเต็นท์เลย
นะคะ หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกโทรเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวส่ง location ไปให้ เดี๋ยวแจ้งพิกัดไปให้เลยนะคะ เต็นท์รถนะคะ ก็มีหลายช่องทางให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะ ไลน์ แอด Instagram ขายดีชอบรถนะคะ หรือแม้แต่ YouTube นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีการรีวิวรถ ออกมานะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนตัวไหนนะคะ ก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป
แต่ละที่ที่
อ่าใช่ อยากดูตัวไหนอะไรเงี้ยแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์เนี่ยจะแนะนำให้ลูกค้าเองนะคะเอาวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
คุณสมิงบอกว่าขอดูวีออสสีขาวหน่อยด้านหน้าอ๋อแปลว่า
ขอดูวีออสีขาวด้านหน้านี่นี่เหรอ
หันมาเห็นวีออสใช่ไหมคะ
โอ้โห
คือตาดีมาก
คือตาดีมากเลยนะพี่ แล้ว
เอาลงไปอีกครับตากล้อง
คือตาดีมากพี่จ๋าพี่สมิงจ๋าคันนี้บอกได้เลยว่าจัดจัดให้ครบครบเลยนะคะคันนี้ วีออส ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ ได้แม็กด้วย
ได้แม็กไม่เท่าไหร่
ได้แม็ก ได้ท่อ
ได้สี่ล้อ
นะคะได้สิ
ได้แม็ก ก็ได้สี่ล้อ
ได้สิ
ได้ยาแก้ปวดหัวไปด้วย
ได้ยาแก้ปวดหัวไปด้วยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะได้ซิฟฟี่ไปด้วยนะคะ ภายในคือเนี่ยสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพี่สมิงนะคะ ว่างๆสามารถเข้ามาชมรถที่เต็นท์ได้เลยนะคะ คันนี้ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ
สวยครบราคาดีสามแสนเลย
สวยครบจบเลย ไม่ถึง สามแสนเลยลูกค้าจ๋าบอกได้เลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังพร้อมขับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะ เสียงท่อคืออยากให้ฟังเสียงท่อแต่มาฟังเสียงจริงๆดีกว่า
มีเอฟซีด้วยนะคะ
มองเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็นฟิล์มมืดนะ
มองเห็นไหม อันนี้ปอได้ทำคลิปไหม
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มมืดมา
เนี่ยปอมีมีคลิปด้วย add ไลน์มาเลยเดี๋ยวปอส่งคลิปให้
อ่า <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ปอมีทำคลิปมา ตัวนี้ปอทำคลิปไว้นะคะ ถ้าพี่อยากดูคลิปเพิ่มเติมทักแชท add ไลน์มาหาปอนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง แปด สี่ สี่ แปด เจ็ด อย่าลืม add มานะพี่นะ เดี๋ยวปอส่งคลิปให้ดูนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปจริงๆ สู้กับเสียงด้านนอกไม่ไหวแล้วนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายจะมีพี่เซลล์ท่านไหนนะคะ มาไลฟ์สดรถรุ่นไหนให้ดูก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ